แต่ทำไมอยู่ดีๆอ่ะ3 2 1ถึงไม่ไปต่อคะกวินพี่งงมากจริง
จริงๆแล้วกามิเขาจะให้เซ็นอีก จำไม่ได้ว่า5 ปีแล้วมั้ง
ๆอืม
แล้วผมคิดอยู่ในใจคือจริงๆทีเจกับป๊อปอยากเซ็นกันต่อนะทุกคนก็พยายามแบบว่า
ค่ะ
คุยกับผมอะไรเงี้ย
อืม
แต่มันกลายเป็นว่า ผมคิดว่าถ้าผมอายุตอนนั้นแล้วถ้าผ่านไปอีก5 ปีผมก็จะ30แล้วอะ
อืม
ผมคิดว่าผมอยากจะไปเส้นทางอื่นแทน
จริงดิ
ใช่แต่ว่าในตอนนั้นทุกคนไม่ได้มีใครเข้าใจผมนะ
อืม
ก็จะมองว่าทำไมไม่เซ็นต่อมันกำลังดีมันกำลังไปได้ดีอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
แล้วก็ อาจจะภายนอกอาจจะมีการโทษผมด้วยซ้ำว่าทีทวนมันไม่ได้ไปต่อเพราะผมอะไรเงี้ยแต่จริงๆก็คือแค่
อืม
ไม่อยากเซ็นสัญญาต่อ
อืม
มันเป็นสัญญาที่ ยาวนานแล้วเราก็อยู่กับค่ายมาประมาณ
อืม
5-8 ปีแล้วมั้ง
ค่ะ
มันก็ครึ่งชีวิตผมอะ
อืม
ผมคิดว่าอีกครึ่งชีวิตผมคิดว่าอยากไปหาประสบการณ์ใหม่ๆแล้วก็หลังจากนั้นพอออกมาผมก็ได้ไปเป็นทหารเลย
อืม อืม
ก็ประสบการณ์ใหม่จริง
ได้ไปประสบการณ์ใหม่จริง <laughs>
<laughs> บางคน
พี่ขอโทษพี่หัวเราะไม่ได้บูลลี่ทหารคำตอบน้องได้ไปสัมผัสประสบการณ์ใหม่จริงๆอ่ะเออ
ใช่ไม่ได้เป็นในสิ่ง
<laughs> ที่
ที่คิดไว้แต่ว่า
ที่คิดไว้
ก็ได้ทำ
เออ
อืม
เหมือนแบบเส้นทางมันถูกขีดไว้แล้วว่าเออมันต้องเป็นแบบนี้เนาะ
ใช่ครับเส้นทางโดนถูกขีดไว้แล้ว
เออ อ๋อพี่เพิ่งรู้นะเนี่ยว่าที่เราไม่ได้ไปต่อเพราะว่าเราตัดสินใจว่าเราจะไม่ได้เซ็นต่อเพราะเราอยากจะไปหาประสบการณ์ใหม่ๆให้กับชีวิตอืม
ใช่แต่ผมไม่ได้เล่าให้คนอื่นฟังว่าในสิ่งที่ผมต้องการตอนนั้นคืออะไรทุกคนแค่คิดว่าผมดังหรือว่าผมแบบว่า
อืม อืม อืมอืม มันจะชอบมีคำว่าดังแล้วแยกวงอะไรแบบนี้ป่ะ
อยากทำ หรือว่าแบบว่าทำตัวเด่นอะไรเงี้ย
อืม
แต่จริงๆผมแค่คิดว่า ผมจะเริ่มอายุเยอะแล้ว
อืมอืม
แล้วเราอาจจะไม่ได้เป็น สิ่งที่อยากไปต่อแต่มันไม่ได้แปลว่าผมไม่ได้เห็น
ค่ะ
ค่าในทีทูวันนะ
อืม
ผมรักวงนี้มากแล้วก็ขอบคุณสำหรับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ผมเจอมา
อืมอืม
คือถ้าผมไม่มีวงนี้ก็ ในวันนี้ก็อาจจะไม่ได้เป็นกวินที่เป็นแบบนี้ ใช่คือ
อืม
ต้องขอบคุณเฮียด้วยซ้ำ ที่ในวันนั้นที่ผมเดินออกไปเจอกำลังไปซื้อกาแฟที่
อืม
True Coffee แล้วก็
อืม
แคสผมเข้ามา
อืม
ใช่ที่ทุกวันมันเป็น ครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งของผมที่ผมค่อนข้างภูมิใจ
อืม
ถ้าคนอยู่ดีๆวันหนึ่งมาถามผมว่า ประสบการณ์ที่ผ่านมาทั้งชีวิตอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเล่าถึงทีทูวันแน่
อืมมันคือความภาคภูมิใจมันคือส่วนหนึ่งของชีวิตเราเนาะ
ๆโอ้ยแน่นอน แน่นอนแน่นอน
เนาะ
ใช่